เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของน้อง ฟิวเจอร์นะครับ มีลูกน้องมาสองตัว นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าตอนนี้น้องกำลังทำอะไรอยู่นะครับ มีแขกไม่ได้รับเชิญสองนะครับสองตัวนะครับ รู้สึกว่าน้องกำลัง ช่วยคุณยายทำอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามน้องดูนะครับ
มาได้หรอ
โอ้น้องกำลัง น้องกำลังเอาข้าวให้ไก่อยู่นะครับ
ต้นครูทั้งไก่อยู่ ไก่กับย่าน ไก่กับย่านแล้วฮะ <laughs> ไก่กับย่านไม่ใช่โอ้กล่องนี้มาอยู่น้ำคุกก่อนน้ำของคุกก่อนนี่นี่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับป่าลูกสวัสดีครับน้องอะไรน้อเนี่ย
น้องอะไรกล่องครู
น้องอะไรครับ
กิติวัฒน์
ธิติวัฒน์การสะอาดชื่อเล่นชื่อน้องอะไรเอ่ย
ครับ พี่เจอครับเหรอ เออพูดไปไปหาทั้งคู่
อ้าว ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ลูก กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ข้าวให้ไก่ครับแต่ลูก ยืนขึ้นดีๆยืนขึ้นดี
ฮะ ทำอะไรนะ
ๆดีๆให้ดีๆครูสิเอาไปนั่นเอา
กำลังทำอะไรนะครับ
สอบ เอาข้าวให้ไก่ครับตัวเด็ก
เอาข้าวให้ไก่
ว่าว่าเขาว่าเป็นฮะ
โอ้ข้าวให้ไก่มีไก่กี่ตัวครับ
สิบตัวครับ
ไหนนั่งนับให้คุณครูดูสิลูก
นับนับเอานับหนึ่งนับเป็น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบตัวครับจ้ะ
มีกี่ตัวครับ
ตัว
แน่ใจนะ ถ้าครูนับเกินสิบนี่แสดงว่าหนูนับผิดนะเนี่ย แน่ใจไหมครับว่าสิบตัวถูกไหม
ไปนอกสิบ
อ๋อตัวเล็กสิบตัว แล้วตัวใหญ่กี่ตัวครับ
ตัวใหญ่จักตัวหั่ง
ตัวใหญ่
นับพันตัวใหญ่นับตัวใหญ่เร็ว นั่นหนึ่ง
สองสามสี่
กี่ตัวครับ
ก็สิบตัว
ตัวใหญ่สิบตัว
ตัวคู่
ตัวใหญ่สิบตัวแล้วตัวเล็กกี่ตัวครับ
ตัวครับ สิบตัวครับตัว
ฮะ
เออตัวเล็กสิบตัวครับ
ตัวเล็กสิบตัว
โอ้โอ้
แล้วตัวใหญ่สิบตัว
เออเออเออโอ้
อ๋อแล้วรวมกันเป็นกี่ตัวเนี่ย
โอ้ย
หึ
นั่นนั่น
รวมกันเป็นกี่ตัวครับ
นั่นนั่นรวมกันเป็นจักตัวยี่สิบตัวครับตัว
ตอบดังๆลูกกี่ตัวครับ
เดี๋ยวตอบน้ำดังนั่นนั่นครูเสี่ยวอันเงินให้ไปซื้อขนมมาได้ ยี่สิบตัวครับตรงนี้ตรงนี้
ยี่สิบ
ยี่สิบตัวโอ้ยเขิน
ดีๆเฮ็ดดีๆ บอกเก่งเท่าบอก บอกเก่งเท่าโคกาดนี่เอาโคกาดเบาเก่งเท่ายี่นี่
อ่า อ่าใน
ไอ้น้องด่า
ในส่วนนี้ก็จะมีบ้านนักเรียนอยู่ สี่หลังนะครับก็เป็นอนุบาลสามด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะ
หยุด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 ของครูครูสิลง
ไป ก็เดี๋ยวเราจะไป เยี่ยมนักเรียน คนอื่นต่อไปนะครับอ้าวพวกไอฟิวเจอร์
ครับสวัสดี
bye bye เพื่อนก่อนครับ bye bye เพื่อนก่อนครับ bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ ครับผมเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป ไปเยี่ยมน้อง เอ่อ
ยี่หวา
น้องยี่หวาน้อง
น้องยี่หวาอยู่เฮียนยี่หวา
โฟกัสเนาะนะครับ แล้วก็น้อง
จ้า
อีกคนหนึ่งอยู่อนุบาลสามนะครับ
นี่น่ะ ลุกขึ้นท่านลุกขึ้นลุกขึ้นไปเที่ยว
ไม่